โจรขึ้นบ้านกุ้งสุธิราชครั้งนี้หนักสุดแทบรื้อไปทั้งบ้าน 25 พฤศจิกายน 2567 ขโมยขึ้นบ้านกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ โดยนักร้องคนดังโพสต์เฟซบุ๊กเผยข่าวบ้านที่สิงห์บุรีโดนโจรขึ้นบ้านยกเค้าทำบ้านพังเสียหาย เผยโดนโจรขึ้นบ้านมาแล้ว 3-4 ครั้ง ครั้งนี้หนักสุด ล่าสุดไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองสิงห์บุรี พร้อมระบุทรัพย์สินที่สูญหายและเสียหายหลายรายการ บ้านผมที่สิงห์บุรีโดนยกเค้า มันอุกอาจมาก ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีติดตามด้วยนะครับ โดนมา 3-4 ครั้งแล้ว ครั้งนี้หนักสุด คงกะรื้อไปทั้งบ้านเลยมั้ง แล้วมันเตรียมการจะกลับมาอีกรอบ รายการทรัพย์สินที่สูญหายและก็เสียหายภายในบ้านของกุ้งสุธิราช ก็มีดังนี้ เตียงนอนไม้ 6 ฟุต 2 เตียง โทรทัศน์จอแบนขนาดใหญ่ เครื่องปั๊มน้ำ สายไฟและหลอดไฟ โต๊ะเก้าอี้ไม้สัก ไม้มีค่าต่างๆที่เก็บไว้ ไม่ทราบจำนวน ประตูเหล็กดัดมุ้งลวด ตู้เย็นคอมแอร์จำนวน 4 เครื่อง เป็นกำลังใจให้กับคุณกุ้งนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ